เรื่องเล่าสู่กันฟังเหล่านี้ครับอาจจะเป็นเรื่องที่คุณเคยได้ฟังแล้วครับไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเชิญรับชมได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าเราพร้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับคุณ เรื่องราวเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้วครับก็เป็นมุกผีในตำนานที่ เราเคยได้ยินได้ฟังกันนะครับวันนี้ผมขอกลับมานั่งเล่าให้กับท่านผู้ชม ได้ฟังกันนะครับก็นำไปเล่าสู่กันฟังต่อๆกันไปครับ ต่อเนื่องจาก การทำงานกลุ่มของนักศึกษากลุ่มหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขายังคง ก้มหน้าก้มตาทำงานกับอีกหนึ่งวันในวันนี้พวกเขาต่างไม่กลับบ้านเพราะเขาตั้งใจที่จะทำงานอยู่ที่ใต้ถุนคณะให้จบให้เสร็จและในระหว่างที่เขาทำงานกันเสร็จแล้วต่างคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อน ตามมุมต่างๆในห้องกิจกรรมแล้วก็มีนักศึกษาคนหนึ่งครับเข้าไปอาบน้ำอาบน้ำแปรงฟันถูสบู่สระผมแล้วเขาก็ล้างยาสระผมล้างเท่าไหร่ก็ไม่หมดล้างน้ำหนึ่งก็ไม่หมดล้างน้ำสองก็ไม่หมดล้างน้ำสาม เขาจึงตัดสินใจ เงยหน้าขึ้นมา แล้วสิ่งที่เขาเห็น ขวดแชมพูมันตกอยู่ ผีแชมพู วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังกับมุกผีในตำนานก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับกดถูกใจ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับแล้วเจอกันครับ